มีใครเป็นสายบุฟเฟ่ต์เหมือนผมบ้างครับ เมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสวรรค์ของบุฟเฟ่ต์เลยเนาะมีเยอะมาก ปิ้งย่างชาบูหม่าล่าอาหารไทยอีสานญี่ปุ่นเกาหลี โอ้โฮแล้วมันก็แบบยั่วยวนไปหมดอะครับแต่แล้วเราจะมีวิธีการกินบุฟเฟต์หรือกินอาหารมื้อใหญ่ๆยังไงบ้างแล้วยังทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันยังมีสุขภาพที่ดีอยู่วันนี้เนี่ยผมก็ไปรวบรวมวิธีทั้งหมดแล้วก็สรุปมาเป็น How to ฝากทุกๆคนที่เป็นสายบุฟเฟต์เลยนะครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อควรระวังมากนะครับในการกินอาหารมื้อใหญ่ๆหรืออย่างเช่นบุฟเฟต์หรือเวลาที่เรามีปาร์ตีกับเพื่อนๆเนี่ยครับคือทำยังไงอะให้เลือดของเราเนี่ยปริมาณน้ำตาลของมันเนี่ยไม่ spike คือพุ่งชูดเร็วๆมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินอาหารมื้อใหญ่บ่อยๆแล้วก็น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยพุ่งสูงปี๊ดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยครับมันมีโอกาสที่ร่างกายของเราเนี่ยจะ develop ภาวะ insulin resistance นะครับก็คือดื้อด้านต่อฮอร์โมนอินซูลินซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะ insulin resistance ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับก็จะทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานประเภทที่2หรือว่า type 2 diabetes แล้วเบาหวานเนี่ยครับเป็นต้นเหตุของโรคอื่นๆตามมาอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรค stroke นะไขมันอุดตันในเส้นเลือดเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือต้องป้องกันตัวเองให้ไม่เป็นเบาหวานได้จะดีที่สุดเพราะฉะนั้นต่อให้เราจะเป็นสายกินก็ตามนะครับเราต้องพยายามหาทิปส์ต่างๆที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันไม่พุ่งครับขอเล่าสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าปกติแล้วเวลาน้ำตาลในเลือดมันพุ่งเนี่ยมันร่างกายจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรากินอาหารที่มีแป้งสูงหรือว่าน้ำตาลสูงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันดูดซึมเร็วแล้วก็จะมีน้ำตาลในเลือดอยู่เยอะนะครับพอในเลือดเรามีปริมาณน้ำตาลในเลือดเยอะมันก็จะส่งสัญญาณไปที่ตับอ่อนบอกตับอ่อนให้หลั่งฮอร์โมนอินซูลินมาเจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็จะไปบอกอวัยวะสำคัญๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตับ กล้ามเนื้อหรือว่าเซลล์ไขมันให้ดึงไอ้เจ้าน้ำตาลหรือว่ากลูโคสที่อยู่ในเลือดเนี่ยออกไปหน่อยเอาไปใช้เอาไปเก็บหน่อยนะครับปริมาณน้ำตาลกลูโคสในเลือดเนี่ยมันก็จะลดลงนั่นเองซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าอินซูลินก็จะส่งสัญญาณไปบอกอวัยวะได้อวัยวะก็รับรู้โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โฮเรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะกินอาหารเข้าไปเยอะๆนะครับแล้วปริมาณน้ำตาลเนี่ยมันพุ่งสูงปี๊ดมากๆเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยอวัยวะเหล่านั้นเนี่ยมันเหนื่อยมันทำงานไม่ไหวมันก็ไม่เชื่อฟังอินซูลินนะครับพอมันไม่เชื่อฟังอินซูลินหรือเกิดภาวะ insulin resistance ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตับอ่อนก็ต้องสู้สิตับอ่อนก็จะสร้างอินซูลินเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกให้สัญญาณมันเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะสั่งอวัยวะเหล่านั้นให้ช่วยดึงน้ำตาลออกไปนะครับพอถึงจุดนึงเนี่ยบางทีเพิ่มอินซูลินเท่าไหร่แล้วเนี่ยอวัยวะนั้นก็ไม่ฟังแบบมันไม่เชื่อฟังอีกต่อไปแล้วเนี่ยครับ ระดับฮอร์โมนอินซูลินก็จะสูงตลอดเวลานะครับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงตลอดเวลาพอน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยความดันก็ขึ้นหลอดเลือดก็ถูกทำลายนะครับพอหลอดเลือดถูกทำลายเนี่ยบางทีไขมันก็ไปแทรกในหลอดเลือดแล้วทำให้เกิดภาวะอุดตันในเส้นเลือด เกิด stroke เกิดหัวใจล้มเหลวได้อีกนะครับ ก็เป็นโรคต่างๆตามมามากมาย เป็นสิ่งที่เราควรระวังนั่นเอง ถามว่า แล้วเราจะทำยังไงดี มันมีหลักการเบื้องต้นอยู่นะครับในการกินที่จะช่วยควบคุมให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันอยู่ในเลเวลที่มันโอเคอะไม่พุ่งสูงปี๊ดเกินไปอยู่ในระดับที่แบบ วิ่งอยู่กลางๆ พอดีพอดีนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยมันคือค่าดัชนีน้ำตาลนะครับหรือว่า glycemic index คือเราเนี่ยควรจะเรียนรู้ครับว่าในอาหารที่เรากำลังจะกินเอาเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันมีค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยสูงหรือต่ำโหพูดแล้วคำมันดูยากเนาะค่าดัชนีน้ำตาลหรือว่า glycemic index จริง ๆ แล้วมันคือสิ่งที่บอกว่าอาหารนั้นเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นมากหรือน้อยหรือเร็วหรือช้ามากแค่ไหนนะครับ ซึ่งค่าของมันมีตั้งแต่ 0 ถึง 100 ครับ ยิ่งตัวเลขเยอะก็หมายความว่าทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเยอะหรือพุ่งสูงขึ้นเร็วนั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่ เราอาจจะไม่ต้องการนะครับ ถ้าเรากังวลเรื่อง อินซูลิน resistant หรือว่าคนที่เป็นเบาหวานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยกำลังไปออกกำลังกายที่ต้องใช้พลังงานเยอะเนี่ยกำลังปีนเขาเลยรู้สึกเหนื่อยมาก ต้องการพลังงานอย่างเร็ว เราก็จะกลับกันเราต้องการอาหารที่ให้พลังงานเร็วๆ ก็คือต้องการอาหารที่มี glycemic index ที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเร็วหรือช้า มันก็เป็นประโยชน์กับเราทำให้เราปรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์นั่นเองนะครับ นี่ถามว่าต้องมานั่งจำไหมว่าเฮ้ยอะไรมันให้ ค่า GI สูงหรือต่ำ GI คือ glycemic index นะครับ เอาจริงก็ไม่ต้องขนาดนั้นครับ คือรู้คร่าวๆก็พอแล้วนะครับ ถ้าคร่าวๆใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าเทียบอาหารกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ผักผลไม้ไฟเบอร์เนี่ยครับ ก็คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่า GI สูงปี๊ดอยู่ด้านบนๆของตารางครับกินเข้าไปปุ๊บ น้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งเร็วกว่านะครับ ในขณะที่โปรตีนไขมันไฟเบอร์เนี่ยโอ้โหแทบจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก กินเข้าไปเนี่ยไม่ค่อยกระทบกับ ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ สิ่งแรกที่ควรจะรู้คร่าวๆ สิ่งที่ 2 ที่ควรจะรู้คือพอเจาะเข้าไปในคาร์โบไฮเดรตซะหน่อย ไม่ใช่ว่าคาร์โบไฮเดรตทุกตัวเนี่ยครับจะมีค่า GI ที่สูงนะครับ มันก็จะมีคาร์โบไฮเดรตที่มีทั้ง GI สูงกลางต่ำแตกต่างกันไปนะครับ ถามว่าตัวไหนที่มันสูงบ้าง สูงสูงเนี่ยแน่นอนน้ำตาลนี่สิ่งเราต้องจำไม่ยากน้ำตาล กินเข้าไป GI สูงก็คือน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นเร็วนะครับ อย่างที่ 2 คือขนมปังครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังขาว ขนมปังโฮลวีตอะไรก็ตามเนี่ย โอ้ มัน ย่อยเร็ว น้ำตาลพุ่งเร็วมากๆนะครับ อย่างที่ 3 ครับ คือพวกมันฝรั่งครับ potato เนี่ยครับ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน จะเป็นมันฝรั่งทอด หรือว่าจะเป็นมันฝรั่งต้มนะครับ ก็มีค่า GI สูงทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลขนมปังมันฝรั่งเนี่ย GI สูง แล้วข้าวกับขนมจีนล่ะ จริงๆ ข้าวกับขนมจีนนะครับ นับว่าเป็นอาหารที่มีค่า GI กลางๆนะครับ ก็คือน้ำตาลที่จะพุ่งช้ากว่า 3 อาหารอย่างแรกที่ผมบอก ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีเนี่ยมัน GI มันก็จะต่ำลงมาอีกนะครับ เราก็สามารถจะเลือกกินได้นะว่าเราต้องการคาร์โบไฮเดรตที่ให้น้ำตาลในเลือดเร็วหรือช้า ถ้าเกิดต้องการน้ำตาลในเลือดเร็วก็ต้องเลือก คาร์โบไฮเดรตหรืออาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆ มีขนมปังมีแป้งเยอะๆนะครับหรือมีมันฝรั่งเยอะๆ รีบกินเข้าไป โอ้เราจะได้พลังงานรวดเร็วทันทีนะครับแลกมากับน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็อินซูลินอาจจะพุ่งเร็วนะครับก็ต้องระวังนิดนึงเนาะทีนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องรู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีส่วนผสมของ GI สูงกับ GI ต่ำเนี่ยครับไอ้เจ้าอาหารที่มี GI ต่ำเนี่ยมันสามารถที่จะไปเบรกไปดึงไปฉุดค่า GI สูงทำให้ค่า GI overall ของมื้ออาหารที่เรากินเนี่ยมันต่ำลงมาเป็นค่ากลางๆได้นะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ Food Industry เนี่ยเอาไปใช้ในการผลิต Product หลายอย่างเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นเจลพลังงานครับ เป็นเจลที่กินแล้วแบบได้พลังงานเร็วๆนะครับ ที่พวกนักกีฬาคนออกกำลังกายเนี่ยกินเพื่อต้องการได้พลังงานเร็วๆเนี่ยครับ ถ้าไปดูดีๆเนี่ยในส่วนประกอบนะครับเขาจะมีคาร์โบไฮเดรตที่มีค่า GI สูงเยอะๆ แล้วก็มี คาร์โบไฮเดรตที่มีค่า GI ต่ำแทรกอยู่ด้วยนะครับ เหตุผลคือเพื่อให้กินเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย เราได้พลังงานแบบปุ๊บ แบบ burst ทันทีเลยนะครับ แต่เพื่อช่วย save ร่างกายของเราสุขภาพของเราเขาจะมีตัวที่เป็น GI ต่ำไปด้วยนะครับ ที่จะช่วยฉุดให้ average GI เนี่ยมันเป็นค่ากลางๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอเนี่ยเวลาเรากินพวกเจลให้พลังงานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ burst release ก็คือได้พลังงานเร็วเลยกับ slow release คือกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ยกินไปพักหนึ่งก็ยังมีพลังงานอยู่ด้วยนะครับ มันเป็นเทคนิคที่แม้กระทั่ง food industry เขาก็ใช้ เพราะฉะนั้น คนทั่วไปธรรมดาอย่างเราๆ ก็สามารถจะใช้เทคนิคนี้ในการ mix and match อาหารที่เรากินเพื่อให้ค่า GI เนี่ยมันอยู่กลางๆ ก็คือได้กินของอร่อยแล้วยังไม่พอนะครับ ยังทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้ด้วยครับงั้นเดี๋ยวมาเข้าถึงประเด็นสำคัญเลยดีกว่าว่า ถ้าเกิดเราจะต้องไปกินบุฟเฟ่อาหารมื้อใหญ่ๆ อาหารที่จะแบบโอ้มีปาร์ตี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวหรือว่าจะต้องทำยังไงทั้งก่อนมื้ออาหารระหว่างกินอาหาร แล้วก็หลังจากที่เรากินนะครับ แล้วเทคนิคนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้กับทั้งคนที่สุขภาพดีที่ยังไม่เคย diag ว่าเป็น diabetes นะครับหรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วยเองที่ เป็นเบาหวานแล้วหรือผู้ป่วยที่สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทุกคนใช้เทคนิคนี้ได้ครับนะครับเป็นประโยชน์กับทุกคนลองไปดูนะครับ step แรกครับถ้าเราจะต้องเลือกกินบุฟเฟ่หรือว่าจะนัดสังสรรค์กันนะครับดีที่สุดนะครับควรจะ นัดกันมื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวันนะครับถ้าจะกินมื้อใหญ่ๆเนาะถามว่าทำไมเพราะว่าหลังจากที่เรากินอาหารมื้อใหญ่แล้วที่เป็นมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเนี่ย วันนั้นเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่เรายังต้องทำต่อ เรายังไม่ได้นอนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่เรากินเข้าไปก็จะถูกใช้มันก็จะไม่สะสมเป็นอาหารส่วนเกินนะครับแต่ผมเชื่อแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะสังสรรค์กันมื้อเย็นเนาะมันเลี่ยงไม่ได้นะครับคือถ้าเลือกได้เลือกบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันแต่ถ้ามันจำเป็นจริงต้องกินมื้อเย็นจะต้องทำยังไงบ้าง step ที่2ครับก่อนที่เราจะไปกินบุฟเฟ่ต์สักแป๊บหนึ่งนะครับเชียร์เลยให้ทุกคนลองทำดูนะครับคือให้กินน้ำเปล่าแก้วหนึ่งนะครับที่ผสมกับ Apple Cider Vinegar หรืออะไรก็ได้ที่มีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับ สัก 1 ช้อนโต๊ะลองน้ำมะนาวก็ได้นะครับ กินเข้าไปครับปุ๊บดื่มเข้าไปก่อนที่เราจะเริ่มมื้ออาหารใหญ่ๆนะครับ มันจะช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากรดเหล่านี้นะครับ มันจะลดการทำงานของเอนไซม์อะไมเลสเอนไซม์ที่ย่อยพวกแป้งนะครับ มันก็จะย่อยได้ช้าลง พอมันย่อยช้าลงเนี่ย มันก็จะดูดซึมช้าลงนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เจ้า vinegar หรือว่าของเปรี้ยวๆเนี่ยครับ ยังช่วยทำให้อาหารเนี่ยอยู่ในกระเพาะของเรานานยิ่งขึ้นนะครับ คือไม่รีบส่งไปที่ลำไส้นะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะดูดซึมที่ลำไส้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาหารอยู่ในกระเพาะนานขึ้นเนี่ย มันก็จะดูดซึมอาหารแล้วก็ดูดซึมน้ำตาลช้าลงนั่นเองนะครับ แถมยังมีงานวิจัยเจอว่าไอ้พวก vinegar acid ต่างๆนะครับ ช่วยในการดูดซึมกลูโคสได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับงั้นลองดูก่อนที่จะเริ่มมื้อบุฟเฟ่ต์มื้อใหญ่ๆครับ พอเหยียบเข้าไปถึงร้านบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ step ต่อมาครับ เวลาเราไปกดน้ำครับทุกคนอย่าเพิ่งกินน้ำอะไรก็ตามที่มีน้ำตาล น้ำส่วนใหญ่ที่เป็นแท้งๆอะที่กดอะมีน้ำตาลทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ผมไม่ได้ห้ามให้ทุกคนกินครับ กินได้แต่อย่าเพิ่งกิน น้ำแก้วแรกที่เราควรจะกินคือน้ำเปล่าครับ ที่จะควรตั้งบนโต๊ะระหว่างที่เรากินเนาะคำแรกๆ แล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นชาก็โอเคนะ แต่ชานั้นต้องไม่มีน้ำตาลนะครับทุกคนลองดูดีๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเฮ้ยอยากกินแบบชานมโหเขาอุตส่าห์มีชาไต้หวันอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยากกิน กินได้ รอช่วงท้ายๆ อดใจไว้ก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเรารีบกินปุ๊บ น้ำตาลในเครื่องดื่มนั้นเยอะมาก มันก็จะดูดซึมเร็วมากเพราะน้ำตาลในเลือดก็จะชูดเร็วมากงั้นควรจะ อดใจไว้อย่าเพิ่งกินนะครับ อย่างที่ 4 ครับสำคัญมากเลยนะนี่จริง ๆ เป็น วิธีการที่คุณหมอแนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยปฏิบัติเลยนะครับ คือการกินอาหารเป็นออเดอร์เป็นลำดับขั้นนั่นเองนะครับ ถามว่ากินอาหารเป็นลำดับขั้นคืออะไร เราควรจะเลือกกินอาหารที่เป็นผักที่มีไฟเบอร์ก่อนเป็นคำแรก ๆ แล้วตามด้วยโปรตีนกับไขมันครับกินได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอกินไฟเบอร์ไปแล้ว กินโปรตีนไขมันไปแล้ว ไอ้พวกที่เป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่อยกินเป็นคำหลังๆครับ การทำแบบนี้นะครับ คือคุณยังได้กินอาหารจานเดิมเหมือนเดิม แค่สลับออเดอร์ แต่ผลที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยมันยิ่งใหญ่มหาศาลมากนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำตาลในเลือดเนี่ยที่มัน shoot เนี่ยมันแตกต่างกันเลยนะ มีงานวิจัยครับ เขาเอาคนเนี่ยมาทดลองเลย กินอาหารจานเดียวกัน จานนั้นมีทั้งไฟเบอร์ เนื้อสัตว์ แล้วก็แป้งนะครับ แต่ให้สลับออเดอร์ในการกินนะ ครั้งแรกให้ลองกินแป้งก่อน ตามด้วยผักที่มีไฟเบอร์ แล้วตามด้วยเนื้อครับ แล้วเขาก็เจาะเลือดตรวจเขาบอกว่าใครที่กินออเดอร์เนี้ยปริมาณน้ำตาลเลือดก็จะพุ่งสูงปี๊ดเลยนะครับ นี่ลองเอาใหม่ ลองให้ปรับออเดอร์นิดนึงนะครับ ให้กินผักก่อน ตามมาด้วยแป้ง ตามมาด้วยเนื้อ ก็เจอว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดต่ำลงมาเป็นกลางๆเนาะทีนี้ลองอีกกินผักก่อน ตามด้วยเนื้อ ตามด้วยแป้งนะครับ ก็เจอว่าโอ้โห สามารถที่จะลดปริมาณน้ำตาลในเลือดเทียบกับแบบแรกคือกินแป้งก่อนเนี่ยได้ถึง 70% เลยนะครับ ซึ่งเรียกว่ามัน significant มากๆในการแค่สลับออเดอร์นิดเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้น ใครที่เหมือนกับว่าเวลากินข้าวอะไรเงี้ยต้องกินข้าวพร้อมกับไปพร้อมๆกันเนี่ยผมก็เป็นเข้าใจนะครับ ก็ ลองคำแรกๆเนี่ยลองหาผักกินก่อน หรือให้กินข้าวเนี่ยน้อยๆปริมาณน้อยๆให้แบบพอเป็นกระแสว่าเราได้กินข้าวได้ลิ้มรสแป้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บมันเอาไว้ครับ ข้อดีคือบางทีเราอาจจะอิ่มแล้ว แล้วก็อาจจะกินข้าวไม่หมดก็เป็นการลดพอชั่นของการกินคาร์โบไฮเดรตไปนะครับ แต่ถ้าคุณยังกินหมดก็ถือว่าพอกระเพาะมันไม่ว่างอะครับ ไอ้เจ้า starch หรือว่าพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็จะย่อยช้าขึ้นดูดซึมนานขึ้นนั่นเองนะครับ และถามว่าทำไมเราควรต้องกินไฟเบอร์ก่อน กินเนื้อสัตว์กับกินไขมันก่อนไม่ได้หรอ จริงๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดในมุมว่าจะลด ความเร็วในการดูดซึมน้ำตาล แต่ข้อดีของการกินไฟเบอร์ก่อนคือ พอเรากินผักยิ่งเป็นผักใบผักที่พองตัวในกระเพาะได้ครับ พอเรากินไฟเบอร์เข้าไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับทุกคนผักเหล่านี้ครับมันจะไปแผ่กระจายเป็นเหมือนกับแพ อยู่ในกระเพาะอาหาร แล้วพอเรากินโปรตีนหรือว่ากินไขมันตามเข้าไปเนี่ยครับไอ้เจ้าแพไฟเบอร์เนี่ยครับมันก็สามารถที่จะนอกจากจะต้านทานการดูดซึมแป้งน้ำตาลได้แล้ว มันก็สามารถที่จะไปดูดเอาพวกไขมันเนี่ยดักไขมันเอาไว้นะครับ เราก็จะลดปริมาณไขมันที่จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้นะครับ เป็นผลพลอยได้ของการกินไฟเบอร์เข้าไปก่อน เพราะฉะนั้นจานแรก ๆ ที่เราควรจะกินในบุฟเฟ่ต์จริงๆ ควรจะเป็นพวกสลัดครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นสลัดที่มี dressing หรือว่าน้ำสลัดที่มีส่วนผสมของ vinegar มีส่วนผสมของ olive oil ที่เป็นไขมันดีเนี่ยครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารไทยจะเป็นอะไรอะสมมุติว่าไปกินอาหารอีสานอย่างเงี้ย ก็ควรจะเลือกกินส้มตำก่อนเลย ส้มตำมีเส้นมะละกอมีผัก แล้วก็ตัว ซอสของส้มตำเนี่ยก็มีความเปรี้ยวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นส้มตำไทยเนาะสามารถที่จะลอง mix and match เป็นความสนุกที่คุณสามารถจะลอง ทดลองเล่นได้ในแต่ละมื้ออาหารนะครับ เริ่มจากผักและอะไรที่มันเปรี้ยวๆเข้าไปก่อน แล้วค่อยกินโปรตีนไขมันตามเข้าไป ปิดท้ายด้วยแป้งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า อยากกินแป้งไปด้วยอ่ะทำยังไงก็โอเคครับ ขอเพียงแค่ว่าคุณอยากกินแป้งเดี่ยวๆ เป็นคำแรกๆครับ อย่างน้อยขอให้กินแป้งคู่กับเนื้อสัตว์หรือโปรตีน หรือกินแป้งคู่กับ fat หรือกินแป้งคู่กับไฟเบอร์ ถือว่าก็ยังดีกว่าการกินแป้งเพียวๆคำแรกๆนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าการทำแบบนี้มันจะ delay การที่อาหารเนี่ยจะถูกส่งจากกระเพาะอาหารไปลำไส้ ก็คือให้มันอยู่ในกระเพาะนานที่สุดนั่นแหละ มันก็จะทำให้ดูดซึมช้าลงนั่นเองนะครับ มีอีกหนึ่ง trick ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินแป้งนะครับ เป็นความรู้ใหม่ที่ผมก็เพิ่งเจอครับ ว่าเวลาที่เราคลุกหรือว่าปรุงแป้ง อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตแล้วนะครับร้อนๆเนี่ยครับถ้าเราทิ้งคาร์โบไฮเดรตให้มันเย็นตัวลงนะครับความเย็นมันจะทำให้โมเลกุลของแป้งเนี่ยมีการเรียงตัวใหม่ แล้วก็ทำให้มันย่อยได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรากินมันฝรั่ง mashed potato ที่มันมาร้อนๆกับ mashed potato มันฝรั่งบดที่ต้มแล้วบดแล้วแล้วมันเย็นตัวลงเนี่ยครับการกินมันฝรั่งบดที่เย็นมันจะย่อยช้ากว่ามันฝรั่งบดที่ร้อน เพราะว่าโครงสร้างของโมเลกุลแป้งเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง trick ครับถ้าเกิดอยากกินแป้งอาจจะเป็นคำท้ายๆแล้ว แล้วก็เลือกแป้งที่มันมีความเย็นตัวลงซะหน่อยไม่ต้องกินร้อนๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยทำให้มันดูดซึมช้าลงได้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เทคนิคนี้สามารถจะ apply ได้หลายอย่างเลยในการเก็บอาหารหรือว่า preserve อาหารนะครับยกตัวอย่างเช่นเราซื้อขนมปังมาเนี่ยครับแทนที่เราจะเก็บขนมปังในอุณหภูมิห้อง เราไปเก็บขนมปังในตู้เย็นหรือว่าขนมปังใน freezer นะครับก่อนที่จะเอามาปิ้งนะครับขนมปังที่เก็บในตู้เย็นหรือใน freezer นะครับโครงสร้างแป้งของมันก็จะย่อยยากกว่าขนมปังที่เก็บในอุณหภูมิห้องนะครับก็จะทำให้มันดูดซึมช้ากว่านั่นเองครับเป็น trick ที่เอาไป apply ได้นะครับ trick ต่อมาครับคือการเลี่ยง processed food นะครับคืออาหารที่ ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปมาเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารมีการแปรรูปเนี่ยมันก็อาจจะมีการบดมีการย่อยอาหารมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับพอกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะถูกย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายกว่า การกินอาหารที่เป็นอาหารที่แบบ natural อ่ะไม่ผ่าน process ที่เป็นเนื้อสดๆ หรือว่า แป้งที่ยังดิบๆอยู่เนี่ยไม่ผ่านกระบวนการย่อยมาก่อน มันก็จะดูดซึมช้าลงนะครับต่อมาครับกระบวนการ cooking ก็มีผลต่อความเร็วช้าในการดูดซึมนะครับเขามีโอ้โหการศึกษาเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ ก็เจอว่าอาหารชนิดเดียวกัน ถ้าเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งเนี่ยครับมันจะดูดซึมช้ากว่า การที่เอาอาหารชนิดเดียวกันไปอบ หรือเอาอาหารชนิดเดียวกันไปย่างนะครับ เพราะว่าการย่างโอ้โหยิ่งใช้ความร้อนเยอะๆหรือการอบเนี่ยครับมันจะทำให้โมเลกุลของแป้งเนี่ยมันถูกย่อยมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับพอเข้าไปร่างกายปุ๊บแป๊บเดียวดูดซึมแหละนะครับต่างกับการที่เอาแป้งเนี่ยไปต้มหรือไปนึ่งนะครับมันจะดูดซึมช้ากว่านะครับและถ้าเกิดว่าอาหารเนี่ยมีการหมักในกรดหรือว่ามีการเอาไปลวกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นเนี่ยครับมันจะทำให้โครงสร้างโมเลกุลเนี่ยย่อยยากขึ้น ก็จะดูดซึมช้าลง blood sugar ก็จะ spike ช้าลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า apply ยังไงได้บ้าง สมมุติว่าเราจะต้มสปาเกตตี้หรือเราจะหุงข้าวนะครับ การต้มสปาเกตตี้ให้ตัวเส้นเนี่ยมันยังมีความแข็งอยู่หนึบหนึบกรึบกรึบอยู่อย่างเป็น al dente เนี่ยครับก็จะย่อยได้ยากกว่าหรือย่อยได้ช้ากว่าการต้มเส้นสปาเกตตี้ให้มันสุกให้มัน overcook นะครับแม้กระทั่งการหุงข้าวเองครับถ้าเกิดว่าเราหุงข้าวแล้วใช้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะเทียบกับการหุงข้าวที่ใช้ปริมาณน้ำน้อยกว่านะครับข้าวที่หุงด้วยน้ำเยอะกว่า หรือมันฝรั่งที่ต้มด้วยปริมาณน้ำที่เยอะกว่าเนี่ยครับก็จะทำให้โมเลกุลเนี่ยมันถูกย่อยสลายมาส่วนหนึ่งเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะย่อยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยังไม่พูดถึงของหวานเลยอ่ะโอเคเรากินของคาวไปแล้ว ก็ถึงเวลาของหวานนะครับ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับ แต่ว่าใจเย็นๆนะกินตอนท้ายๆหลังจากที่กระเพาะเรามันเริ่มเต็มแล้วนะครับ พอกระเพาะเราเริ่มเต็มแน่นอน มันก็จะดูดซึมน้ำตาลช้าลง เพราะว่าในของหวานเนี่ยโอ้โหมีแต่ตัวที่ GI สูงๆ คือน้ำตาลก็มาขนมปังก็มานะครับ แป้งต่างๆเนี่ยมา เพราะฉะนั้นกินตอนหลังๆ มันจะดูดซึมช้านะครับ ผลไม้นะครับล้างปากนิดนึงนะตอนจบครับ จริงการเลือกผลไม้ก็มีผลนะครับ ผลไม้ที่มีความหวานหรือผลไม้ชนิดเดียวกันที่สุกมากกว่ากันเนี่ยครับมันก็จะเพิ่มน้ำตาลในเลือดได้เร็วกว่านะครับ เช่นมะม่วงเนี้ยการเลือกกินมะม่วงดิบแทนมะม่วงสุกนะครับก็จะทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งช้าลงนั่นเองนะครับ สมมติว่ากินบุฟเฟ่ enjoy แล้วนะครับ หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ หลายคนก็ขับรถกลับบ้านหรือว่ากลับไปนอนพัก ใครที่ทำแบบนั้นเนี่ยอย่าทำนะครับ แนะนำเลยว่าหลังจากกินอาหารมื้อใหญ่ๆเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะไปเดินเล่น หรือเราควรจะไปช้อปปิ้งครับ อย่างน้อย 10 นาทีนะครับ ต้องบอกว่าการเดินเล่น หลังมื้ออาหารใหญ่ๆ จริงๆ ไม่ต้องอาหารมื้อใหญ่หรอก การเดินเล่นหรือการให้เราเคลื่อนไหวร่างกาย หลังจากทุกมื้ออาหารเนี่ยครับ เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ 10 นาทีเนี่ยจะสร้าง Big Impact ให้กับร่างกายมากๆเลยนะครับ มีงานวิจัยเจอเลยครับว่าการที่เรา move ร่างกายสัก 10 นาทีนะครับ หลังจากที่กินอาหารเนี่ยมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย ลดต่ำลงทันที เพราะว่าตอนหลังจากที่เรากินอาหารปุ๊บน้ำตาลมันถูกดูดซึมแล้วแหละ มันดูดซึมเร็วเนาะ มันก็จะมีเต็มไปหมดในเลือดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนไหวนะครับ เซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆเนี่ยมันจะรีบดึงน้ำตาลออกจากเลือดเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินมากเลยนะครับ น้ำตาลในเลือดที่มันพุ่งสูงอยู่เนี่ยมันก็ถูกฉุดลงมาให้อยู่ในปริมาณที่โอเคทันทีเลย ถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยนะครับ เทียบกันว่าระหว่างที่เราเคลื่อนไหว 10 นาทีหลังมื้ออาหารทั้ง 3 มื้อ กับเราเคลื่อนไหว 30 นาที หลังจากมื้ออาหารแค่มื้อเดียวเนี่ยแบบไหนระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่า ก็เจอว่าการเคลื่อนไหวเพียงแค่ 10 นาทีหลังมื้ออาหารทุกมื้อ จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ป้องกันการเกิดอินซูลิน resistant ได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยนัดเพื่อนไปกินบุฟเฟ่ต์เผื่อเวลาช้อปปิ้งเผื่อเวลาห้างปิดด้วยอย่าซัดเอาจนแบบว่าโอ้โหไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าทางที่ดีกินมื้อกลางวันเนี้ยกินเสร็จก็เผื่อเวลาเอาไปเดินเล่นหรือว่า plan ที่จะไปออกกำลังกายต่อตอนบ่ายๆแก่ๆเนี่ยก็จะดีนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นสายบุฟเฟ่ต์นะครับก็อยากจะแชร์ mindset หนึ่งให้กับเพื่อนที่เป็นสายบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะครับคือแทนที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยเรากะเอาคุ้มซัดเอาอิ่มจ่ายเท่านี้เราต้องกินให้เรียบให้มันคุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับจริงๆอยากให้ปรับ mindset นิดนึงครับว่าจริงๆการกินบุฟเฟ่ต์คือการกินอาหารที่หลากหลาย แต่เราก็ไม่ต้องกินจนแบบโหเราแบบเดินไม่ไหวจนจุกนะครับ กินให้มันรู้สึกอิ่มพอดีพอดี แล้วก็ได้ enjoy กับอาหารที่มันหลากหลายในมื้อเดียวน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอา trick ต่างๆ ที่ผมแชร์ให้ฟังเนี่ยไปปรับใช้ เพราะทุกวันนี้เนี่ยผมเอาไปใช้เวลาที่ผมกินบุฟเฟ่ต์ตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะจำง่ายๆนะครับ ผมสรุปมาให้ 4 ขั้น จริงๆอ่ะไม่ต้องกินแค่บุฟเฟ่ต์หรอก ถ้าเราอยากกินอาหารที่แบบมันไม่ค่อยจะ healthy หน่อยอาหารที่แบบมีน้ำตาลเยอะแป้งเยอะอะไรเงี้ยครับหรือว่ามันเยอะนิดนึงเนี่ยครับ จริงๆ กินได้ครับ แต่จะกินยังไงครับ มี 4 ขั้นตอนครับ อย่างแรกนะครับ ดื่มน้ำที่ผสม Apple Cider Vinegar 1 ช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่น เช่น อาจจะเป็นน้ำมะนาวหรืออะไรก็ตามที่เป็น acid มีความเป็นกรดสัก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ มันจะช่วย delay อาการดูดซึมแป้งหรือว่าน้ำตาลได้นะครับ step ที่ 2 ครับ อย่าเพิ่งกินของที่คุณอยากกินนะครับ ไปกินอย่างอื่นก่อน นั่นก็คือกินไฟเบอร์ หรือกินพวกโปรตีน หรือกินไขมันที่ดีนะครับ เวลาผมบอกว่ากินไขมันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหซัดของทอดแป้งกรอบๆแต่เราเลือกกินไขมันที่ดีนะนิดนึงเนาะกินเข้าไปก่อน ถามว่าอีอย่างที่2เนี่ยกินเพื่ออะไรกินเพื่อไปทำให้กระเพาะเนี่ยมันมีอะไรเหมือนไปสร้างกำแพงเอาไว้อะเวลาที่เราไปกินอย่างที่เราอยากกินของอย่างที่ 3 ที่เราจะยัดเข้าไปคือของหวานอะไรก็ตามที่เป็นแป้งเนี่ยครับกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะถูกบล็อกเอาไว้ ไม่ให้ส่งผ่านไปยังลำไส้เล็กได้เร็วจนเกินไป มันก็จะชะลอการดูดซึมเนาะและ step สุดท้ายหลังจากที่เรากินของที่เรา enjoy แล้ว ก็อย่าเพิ่งนั่งเฉยครับ move your body ครับ ออกไปเดินออกไปทำอะไรก่อนสัก 10 นาที เพียงแค่คุณทำ4ข้อเนี่ยครับ คุณก็ยังสามารถที่จะ enjoy life enjoy eating แล้วก็ยังมีสุขภาพที่ดีได้อยู่ครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.